มาจ้า กำลังจะเสร็จอีกแล้ว หั่นอีกเหรอ
เยอะปะ
ยังไม่พอ
เยอะแล้วเหรอ
ยัง เอาเลย เอาเผ็ดๆเลย
บางคนถืกตลอดเลย น้ำตาไหลเด้
ไห้แล้วนะ น้ำตา
เอาคำใดก็ถืก
แต่เวลากัดมันแซ่บเด้ ขำอะไร แซ่บๆ พริก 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 ลงต่ำๆ ให้เห็นหน่อย ไม่ต้องเผ็ดมากเด้อ กลัว ก็มันลูกโดดเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้า โอ้ พระเจ้า ใส่น้ำตาลด้วยไหมเนี่ย
โน่
โน่อะ ใส่ข้าวคั่ว คนทำนะคะ รอค่ะ รอ กินนำกันเด้อพี่น้อง ข้าวคั่วจ้า โอ้ เป็นเม็ด เป็นเม็ดเลยนะ เม็ดเล็ก เม็ดใหญ่ เม็ดเล็กอยู่เนาะ
เล็กไปปะ
เครื่องมันเยอะดิ ว้าว ใส่ครบหมดแล้ววะเนี่ย ต้องลองชิม เหลือนี่ไง เหลือหอม ว้าว กินลาบเทานำกันเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ได้กิน ก็สิว่าแซ่บก็ยังบ่ได้ลงมือ เทาสุกก่อนบ่ สุกมันก็สิเป็นก้อนบ่
มันก็สีมันเขียว ชิม
ชิม ชิม เอาอันนั้นมา เอาบ่วงมา ช้อน ชิมก่อนแม่ มา เป็นไง ขาดอะไรคะ
เกลือ
เออ ขาดเกลือ ไหนลองชิมดูดิ แต่อร่อยแล้วนะ นัวแซ่บนะ